เป็นว่าที่คุณแม่ที่สวยสะพรั่งเหลือเกินในช่วงตั้งครรภ์จนทำเอาหลายคนเดาว่าท่าทางจะได้ลูกสาวสำหรับซนเยจินนางเอกคนดังศรีภรรยาของฮยอนบิน พระเอกคู่ขวัญแห่งซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน หลังจากล่าสุดเจ้าตัวทยอยโพสต์ภาพอัปเดตความเคลื่อนไหวทาง IG ให้แฟนๆ ได้กดไลค์กดแชร์และอดจะอมยิ้มตามกันไปไม่ได้ในทุกโพสต์ โดยโพสต์ล่าสุดเป็นช็อตที่เธอได้ถ่ายแบบกับเจ้าคิตตี้น้องห้องแสนรักที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าไปร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีวิวาห์ของฮยอนบินและซนเยจินเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วย และยังบอกว่ารูปนี้ฉันกับคิตตี้ไปถ่ายแบบด้วยกันมาสักพักแล้วค่ะ เป็นช็อตที่ดูดีจริงๆ ส่วนในโพสต์ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันซนเยจินบอกว่ายังติดลมกับการโพสต์ภาพอาหารแบบรัวๆ แต่คราวนี้มาเป็นเซตถ้วยคู่จานคู่ทำเอาแฟนๆของคู่รักบินจินฟินไม่ไหวจริงๆ กับชีวิตคู่สุดหวานฉ่ำฝ่ายหญิงมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน เลือกทานแต่อาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยซนเยจินยังบอกปิดท้ายในโพสต์เซตอาหารหลากหลายเมนูนี้ว่าฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนหมั่นทานอาหารที่ดีต่อร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ